สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็พี่พีพามาดู อีแต๋นขนอ้อยครับ แบกอ้อยฮะ ก็ก่อนจะไปดูความแรงครับคลิปนี้เรามาดู ขุมพลังความแรงของรถเสี่ยเจิดนะครับ นี่ครับคันนี้ เที่ยวที่แล้วนี่น้ำหนักรวม 16 ตันกว่าครับ น้ำหนักอ้อยก็ 13 ตัน 860 กิโลครับ นี่เครื่องเป็น RT รุ่นเก่ารุ่นประหยัดน้ำมันครับผม 14 แรงครับตัวนี้ วินบนก็ 5 นิ้ว เอ้ย 4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่ง หรือไม่ก็ 5 นิ้วประมาณนั้นแหละแต่วินล่างครับ 9 นิ้วครับเนี่ย วินล่าง 9 นิ้ว วินบน 5 นิ้ว นี่ครับก็ต้องการความแรงนะครับ ก็ FC ท่านใดอยากเร็วก็ เอาวินล่างน้อยๆครับวินล่างเล็กๆวินบนใหญ่ๆครับมันจะวิ่งเร็วมากเลยครับ แต่มันไม่ค่อยมีกำลังเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์2ลูกครับนี่ครับ เกียร์ลูกหน้าครับ เป็นเกียร์ปิกอัพครับของมิตซูบิชิ ตัวนี้ ตัวหลังของ Toyota BU85 ครับผมเป็นเกียร์สายครับตัวนี้ มีแต่งไฟสปอตไลท์ให้ด้วย แล้วส่องข้างหลังครับ เวลาเข้าไปโรงงานส่องดงส่องดำอะไรเผื่อได้ดำตอนกลางคืนครับ นี่นะ นี่ครับ ก็มีลูกเตะด้วย มีลูกเตะด้วยคันนี้ ยางหน้าก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ มันแค่มันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรหนักมากมายแค่ใช้เลี้ยวเฉยๆครับ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ข้างหลังครับ น้ำหนักอยู่ที่ล้อหลังหมดเลย ก็ โอ้จอดรถเอียงด้วยที่จะ ท่อถึงท่อแฝดข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่ ดังดีครับตัวนี้ ลองเปิดท่อดังๆครับจะได้มีแรงครับ ขับผ่านหมู่บ้านก็ ต้องขออภัยในความที่เสียงดังครับ ก็เราไม่ได้ไปบิดแช่ครับแค่ขับผ่านแป๊บเดียวครับไม่นานนะเนาะ โอ้เสียเจอก็ เกือบเต็มแล้วนะ โอ้เต็มเป๊กเหล็กแล้วก็ เพิ่มไป เป๊กอ้อยอีก อ่ะ เอา หลังนิดหน่อย ฮะ เอาอีกแล้วเสียเจิดไม่ต่ำกว่า12 ตันน่ะ อ้อยสดด้วย เสียเจิดว่าจิ๊บจิ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูต้นออกไปอ่ะเราต้องดูลุ้นว่า มันจะเป็นสายกว่าจะถึงถนนดีอ่ะ เนี่ยจากนี้ไปอ่ะ เป็นสายเป็นสายเป็นสายไปนู่นเลยประมาณเกือบกิโลนึงอ่ะ เดี๋ยวเราจะตามลุ้นกันครับ เกียร์ลูกหลังครับ น่ะ เกียร์ใหญ่ก็ คันนี้ ไอ้คันที่กำลังบิ้วอยู่เป็นเกียร์ตัวเล็กครับแต่ก็ใช้งานได้ปกติ หน้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ชุดแต่งก็ เรียบร้อยหมดแล้วเจ๊ง มีไฟสปอตไลท์6ตัว แดดออกมันจะ ร้อนนะแต่มันมีลมอยู่ เป๊ะมาคีบ ปิ้งเป๊ะนี่เลย เดี๋ยวบอกว่าจะเต็มเป๊ะนี่เลย พูดไปเรื่อยเสียเจิด ยังก็ได้ฮอน 140ครับแต่ว่าไอ้กระจังเนี่ยทำสีใหม่อะปกติมันก็เป็นสีส้มนั่นแหละ เอาพ่นสีเหลืองซะเลย นี่ครับประมาณนี้ครับรีวิวให้ FC ดูครับ ก็ เผื่อท่านใดยังไม่เห็นเนาะเป็นเกียร์ก็เป็นเกียร์ ปิกอัพปกติธรรมดาคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์แห้งครับ คลัตช์ตัวนี้นี่คลัตช์ แห้งเลย นี่ไม่ได้ใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้มันเป็นแบบ มันจะ เหยียบคลัตช์อ่ะเหมือนไม่ได้เหยียบมันเบามากเลยนะคลัตช์แบบเนี้ย เบาหวิวเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ โอเคครับ ก็ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ